สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คลินิกของคนรักษาสุขภาพโทรศัพท์มือถือนะครับในรายการคลินิกโฟนครับกับผมกบวสันต์บุญหนุนครับในหลาย ๆ ครั้งนะครับเราก็ได้เรียนรู้นะครับถึงอุปกรณ์ต่างๆ การตรวจเช็คสภาพต่างๆ แบบง่าย ๆ ที่ใครก็สามารถทำได้กันมาพอสมควรแล้วนะครับนับวันรายการของเราก็ยิ่งเจาะลึกลงไปเรื่อย ๆ เกี่ยวกับการซ่อมโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับแต่เราคงต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันนี้โทรศัพท์มือถือนั้น มีลูกเล่นหรือว่าระบบปฏิบัติการต่างๆ นั้นใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ว่าโทรศัพท์มือถือนั้นมันเล็กกว่าเยอะเลยทีเดียวครับอุปกรณ์ต่างๆ มันก็เล็กตามนะครับวิธีการตรวจเช็คแบบนี้มีวิธีการตรวจอย่างไร ตอนนี้ครับเราอยู่กับอาจารย์สิงห์ชัยอ่อนพิทักษ์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มือถือปัจจุบันนี้มันเล็กลงเรื่อยๆ อุปกรณ์ต่างๆ ก็ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับอาจารย์ครับการตรวจเช็คต่างๆ
ครับผม
มีวิธีการตรวจอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ก็อาจจะมีทำได้2กรณีนะครับ ก็คือกรณีแรกคือตอนที่ยังไม่จ่ายไฟ
ครับ ครับ
กรณีที่2ก็คือเมื่อจ่ายไฟแล้วทำการวัดแรงดันไฟ
ครับ
หรืออาจจะเป็นการวัดสัญญาณ โดยใช้เครื่องมือพวกออสซิลโลสโคป
ครับ
นะครับ อันนั้นอาจจะต้องใช้เป็นขั้นสูงนิดนึง
ครับ
เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยครับเราอาจจะใช้การวัดโดยการไม่ต้องจ่ายไฟ
ครับ
เป็นการเช็คลายต่างๆนะครับเพื่อหาอาการเสีย
ครับผมอย่างที่อยู่ตรงหน้านะครับคุณผู้ชมครับเป็นเครื่องตัวนี้แหละครับนี่นะอย่างที่เราคุ้นเคยนะฮะมัลติมิเตอร์นั่นเอง
ครับ
นะครับตัวนี้ก็สามารถมาวัดที่อาจารย์บอกว่ามาเช็คลายตรวจลายต่างๆได้
ได้ครับ
นะครับอย่างลายต่างๆที่เราจะเช็คกันมีลายอะไรที่เราสามารถใช้เครื่องนี้เช็คได้บ้างครับ
ครับ จริงๆเช็คได้เกือบทั้งหมดนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยลองมาดูวิธีการเช็คลายเรื่องของลายไฟนิดนึง
ครับ
นะครับ ขออนุญาตดูวงจรนิดนึงนะครับ ครับ ถ้าดูจากวงจรนะครับ ตรงนี้ก็คือขั้วแบตเตอรี่ connector
ครับ
นะครับ ก็จะมีไฟจ่ายด้วยกัน3ขั้วคือมี VBAT มี BSI และกาว
ครับผมอาจารย์ขยายนิดนึงครับอาจารย์ครับ
นะครับ
เป็นตัวนี้นะครับ
เป็นตัวนี้ครับ เป็นจุดที่ไฟเข้าเครื่อง
ครับ ครับ
เป็นการจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เพื่อไปเลี้ยงให้กับวงจร
ครับ
นะครับทีนี้มันมีอาจจะมีการเสียอย่างหนึ่งก็คือเช่นเครื่องเปิดไม่ติด
ครับ
การที่เครื่องเปิดไม่ติดอาจจะเกิดจากไฟที่เข้าไปเลี้ยงอุปกรณ์หลักในการสั่งบูตระบบไม่ไปจ่าย
ครับ
นะครับอย่างเช่นไฟอาจจะไม่ไปจ่าย UEM เพราะฉะนั้นเมื่อไฟไม่เข้า UEM UEM ก็ไม่สามารถจ่ายไฟไปเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆในวงจรได้
ครับ
เครื่องก็ไม่ทำงาน
อืม
นะครับนั่นเราอาจจะลองเช็คในเบื้องต้นก่อนก็ได้ว่าเช็คว่าลายนะครับไฟที่จากนะครับจากไฟ VBAT เนี่ยเข้าไปเลี้ยง
ครับ
UEM ไหม
อืม
นะครับในเบื้องต้นเพราะฉะนั้นก่อนจะไปไล่วัดนะครับเราก็มาดูด้วยว่า
ครับ
จากขั้ว VBAT เนี่ยไฟไปเลี้ยง UEM นั้นมีไฟอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต จาก VBAT นะครับถ้าเราไล่ตามเส้นทางการเดินของสัญญาณหรือไฟมานะครับ
ครับ
เส้นนี้นะครับเส้นที่ไฟจาก VBAT เข้ามาเลี้ยงเนี่ยจะเห็นว่า VBAT ขึ้นมานะครับส่วนนี้เป็นทางแยกขึ้นไปเลี้ยงนะครับเป็น VBAT TRF
ครับ
ตรงนี้นะครับไปเลี้ยงอีกภาคหนึ่งคือไปเลี้ยงของภาคส่งอันนี้เราละไปก่อนนะครับเพราะว่าถึงแม้ภาคส่งจะไม่มีไฟไปจ่าย
ครับ ครับ
เครื่องก็เปิดติด แต่สัญญาณจะไม่มีเพราะนั้นอันนี้เราก็ละไว้ก่อนได้
อืม ครับ ครับ
นั้นถ้าเกิดไล่ตามสัญญาณทางไฟไปเรื่อยๆนะครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับ ก็ จะมาเลี้ยง นะครับไฟนะครับ เป็นชุดจ่ายไฟหลัก นะครับโดยผ่าน L และมี C คอมอยู่หนึ่งตัวเหมือนกันทั้งหมดเลยครับ มี VBAT ตั้งแต่ VBAT 1 VBAT 2 VBAT 3 VBAT 4 VBAT 5 และ VBAT 6 นะครับเพราะฉะนั้นไฟที่เข้าตัว
ครับ
UEM เนี่ยก็จะมีไฟ VBAT 1 ถึง VBAT 6 เป็นไฟเข้าไปเลี้ยงหลัก
ครับ
นะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะมีไฟส่วนอื่นที่ไปเลี้ยงจากขั้ว
อืม
VBAT หรือขั้ว connector ของแบตเตอรี่เนี่ยไปเลี้ยง UEM โดยตรงก็มี
ครับ
นะครับแต่ในเบื้องต้นเราลองมาลองไล่ตรงนี้ดูก่อน
ครับ
ว่าไฟทั้ง5ทั้ง6เส้นนี้มีไปเลี้ยงไหม นะครับ
อืม
ทีนี้กรณีที่ ไฟอาจจะจากแบตเตอรี่ไปเลี้ยงแล้วนะครับแต่ ตัว L อาจจะเสีย
ครับ
การที่ L เสียก็คือทำไมครับ L อาจจะขาดหรือช็อต ถ้า L ช็อตเนี่ยไฟก็ยิ่งวิ่งไปได้
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้า L ขาด ไฟก็จะไม่วิ่งผ่าน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด L ขาดเนี่ยนะครับ โอกาส ที่ไฟจะผ่านไม่ไปไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นไฟตรงเส้นนี้ก็จะหายไป เมื่อไฟเส้นนี้หายไปเนี่ยครับเส้นใดเส้นหนึ่ง
อืม ครับ
UEM ก็ทำงานไม่สมบูรณ์
ครับอาจารย์ครับอย่างการวัดลายแบบนี้นะครับอันนี้คือลายการจ่ายไฟ
ครับผม
จากแบตเตอรี่มานะครับนี่แสดงว่าถ้าเกิดในกรณีที่ลายขาดที่เขาเรียกว่าลายขาดกันเนี่ย
ครับผม ครับผม
คือกรณีนี้นี่เอง
ใช่ครับ
การวัดแบบนี้เราต้องเสียบแบตเตอรี่ไหมหรือว่าอาจารย์ต้องใช้ตัวที่คีบ
อ๋อ
ไฟมายังไงฮะ
กรณีนี้ครับเราถ้ามีทักษะพอสมควรเราสามารถใช้การจ่ายไฟโดยใช้
ครับ
supply
อืม
นะครับป้อน ให้กับขั้ว connector ตรงนี้นะครับ
ครับ
แทน
อืม
นะครับแทนแบตเตอรี่
ครับ
แล้วก็ใช้มัลติมิเตอร์แต่เป็นโวลต์มิเตอร์
ครับ
ไปวัดที่ตรงจุดตรงนี้เหล่านี้ได้ก็ได้เหมือนกัน
อืม ครับ
แต่ในเบื้องต้นเนี่ยถ้าไม่อยากจ่ายไฟ เพราะว่าการที่จ่ายไฟเข้าไปแล้ววัดในวงจร ถ้าเราไม่มีทักษะพอ
ครับ
ตอนที่เราทำการวัด ถ้าเราวัดผิดอาจจะทำให้เกิดการลัดวงจร
อื
ก็ช็อตเครื่องอาจจะไม่เสียมาก
ม ครับ ครับ
คราวนี้อาจจะเสียมากก็ได้
กลายเป็นเสียเยอะไปเลย
ใช่ครับ
นี้แสดงว่าเราใช้มัลติมิเตอร์เนี่ยวัดจิ้มได้เลย
ได้ครับ
ลายไฟได้โดยที่เราไม่ต้อง มีตัวคีบไฟหรือว่าจ่ายไฟเข้าไปเลย
ไม่ต้องครับ ครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือตัว
นะครับ
L นี่นะครับ
ครับ
เราก็วัดอาการดีเสียได้โดยใช้โอห์มมิเตอร์อยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นการวัดลายตรงนี้ก็คือเป็นการเช็คตัว L ไว้ด้วยเลยว่า L นั้นดีหรือเสีย โดยปกติการวัด
อืม
L คือการวัดคอม
ครับ
นะครับโดยใช้ปลายเข็มมิเตอร์นี้ครับ จี้คร่อมลงไปที่ตัว L
ครับ
นะฮะ L ก็คือตัวขดลวดที่ทำการพันบนแกน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการวัดโดยใช้โอห์มมิเตอร์คือการวัดตัวขดลวดเองว่ามันขาดหรือช็อตรอบหรือไม่ นะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าโอห์มมิเตอร์เราจะไม่สามารถวัด L แล้วออกมาได้ว่าค่าของ L นี่มันมีกี่เฮนรี่
ครับ
นะครับแต่เราสามารถเช็คได้ว่ามันดีหรือเสียในเบื้องต้น
ครับ
นะครับ
อืมนะครับยังเริ่มต้นจาก อาจารย์ลองวัดได้เลยไหมฮะ
ครับผมทีนี้
อันนี้เป็นการวัดทางเดินไฟเหรอฮะ
ครับผมวัดทางเดินไฟว่าจาก VBAT นะครับวิ่งผ่าน L เนี่ยเป็นไฟเลี้ยงเข้าไปตัว
ครับ
UM มีครบไหม
ครับ
ทีนี้นะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หน้านี้เพื่อให้ง่ายและกระชับขึ้นนะครับ ที่วงจร
นี่เป็นผังวงจรนะครับ
ที่ผังวงจรนะครับพอดีเขาเป็นของศูนย์เนี่ยนะครับรายละเอียดของวงจรเขาจะมีให้แล้วก็คือนะครับ ไฟ V เห็นไหมครับ V1 เห็นไหมครับ
ครับ
จุดตรงนี้ครับเป็นจุดวัดไฟอยู่ตรงนี้ครับที่ C 21211นะครับ
ครับ
V1 นะครับ VR2 อยู่ตรงนี้ครับ C 223นะครับ
อืม
VR3 ตรงนี้ครับตรงนี้ C 227 VR4 อยู่นี่ครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเราจ่ายไฟเราจะวัดไฟได้เท่านี้ครับ 2.8 โวลต์
อื
แต่ถ้าเราไม่ได้จ่ายไฟก็คือวัดแค่ความเดินทางเดินของความต่อเนื่องของทางเดินสัญญาณ
ม ครับว่ามีไฟผ่านหรือเปล่านะครับก็คือเราสังเกตจากมัลติมิเตอร์ได้นะครับคุณผู้ชมว่าแค่มีสัญญาณเสากระดิกเข็มกระดิกแค่นั้นเอง
ครับผม เข็มขึ้น ครับ
ถือว่าใช้ได้แล้ว
คือถ้าลายดีอุปกรณ์ดีเข็มมิเตอร์จะขึ้น
อืม
เราไม่ต้องอ่านค่าก็ได้
ครับ
แค่ดูว่าเข็มขึ้นไม่ขึ้น
เป็นการที่อาจารย์บอกว่าวัดลายเช็คลายคือตรงนี้นี่เอง
ใช่ครับเป็นการเช็คลาย
นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ
ลองดูครับ ทีนี้ในการวัดนะครับเราจะเช็คลายไฟบวก
ครับ
นะครับสิ่งสำคัญคือเราต้อง หาก่อนว่าขั้ว connector ของไฟบวกอยู่ไหนอยู่ด้านนี้ใช่ไหมครับนี่คือขั้วบวกอยู่นี่
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ base I และนี่คือ ground
ครับ
นะครับแต่ในการเช็คลายไฟบวกนั้นนะครับ เราใช้ตั้งมัลติมิเตอร์ที่ R คูณ 1ครับผม
คูณหนึ่ง นะครับคูณหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะฮะ
ครับ ไม่ต้อง zero นะครับไม่ต้อง adjust zero ดูแค่เข็มว่าขึ้นไม่ขึ้น
คูณหนึ่ง
ครับผม
นะครับ
จากนั้นนะครับเราก็นำปลายเข็มมิเตอร์สีดำนี่นะครับ มาจี้ที่ขั้วบวก นะครับ แล้วก็ไปวัดตามจุดต่างๆที่มีบอกในวงจรอย่างเช่นวัดอะไรครับ
ครับ
VR1
ครับ
นะครับก็วัดที่ตัว C ใช่ไหมครับ C 211 คือตัวนี้นะครับลองวัดดูครับ
อาจารย์เอียงมือนิดนึงครับเอียงมือนิดนึงอย่างนี้ก็ได้ชัดเจนครับ ครับผม
เข็มมิเตอร์ขึ้นไหมครับ
เข็มขึ้นครับอันนี้เข็มกระดิกครับ
ถ้าเข็มขึ้นแสดงว่าลายดี ใช่ไหมครับ
อาจารย์ลองออกนิดนึงครับถอนนิดนึงครับถอนนิดสักทีนึงครับจี้ครับครับ
ครับผม ครับก่อนวัดนะครับ จี้วัดอีกทีหนึ่งครับ
นี่เข็มกระดิกครับ
เข็มขึ้นไหมครับขึ้น
ขึ้นครับ
แสดงว่าลายดี L ก็ดีด้วย แต่ถ้าวัดแล้วไม่ขึ้น L อาจจะขาด
ครับ
หรือลายขาด
ครับ
นะครับต่อไปครับ VR2 ตรงนี้ครับ C 2 2 3 C 2 3อยู่ตรงนี้ครับด้านนี้ครับ
ครับ
ด้านบนครับ
เราต้องดูภาพผังวงจร
ครับผม
ประกอบด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าตำแหน่งของ C หรือจุดที่เราต้องการวัดอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน
ครับผม
นะครับอาจารย์ถอนอีกทีนึงครับ
ครับผม นี่ครับ อันนี้ VR
ครับ ครับผม
2นะครับ
นะครับ
ต่อไป VR 3นะครับ
ตัด
นี่ครับ VR 3อยู่ตรงขานี้ครับของ C 227เห็นไหมครับ
เทียบกับบอร์ดจริงนะครับนี่ก็เทียบกับบอร์ดจริงเลย
ครับที่กระบอก ลองนับดูก็ได้ครับ C ตรงนี้จะอยู่ประมาณ C ตัวที่ 1 2 3 ตัวที่ 3 นะครับ
1 2 3นี่นะฮะ
ครับ 1 2 ตัวที่ 3 นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
ถ้าดูของจริงครับ อยู่ด้านบน 1 2 3 จี้ครับ ขึ้นไหมครับ
ขึ้นครับ
ขึ้นครับแปลว่าลายดีครับ ถ้าการเช็คลายคือการเช็คอย่างนี้ครับ
อีกทีครับอาจารย์ครับอีกทีครับ
ตัวนี้ตัวที่ 3 นะครับ
ครับ
สมมุติถ้าเราวัดแล้วมันไม่ใช่ลายไฟบวกหรือลายไฟที่เราต้องการวัด ลองจิ้มผิดๆดูนะครับ
ครับลายอื่น
เข็มขึ้นไหมครับ
อ๋อนิ่งเลยครับ
เข็มขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้นครับ
นะครับ เราจิ้มตัวอื่น เดี๋ยวนะครับโทษขออนุญาต ตัวนี้ครับขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้นครับ
ถ้าเราจิ้มผิด ไม่ขึ้นครับ โอเคไหมครับ
ครับ
ต่อไปครับ
ครับ
VR5 นะครับ ตัวนี้ครับ VR5 คือตัวนี้นะครับ
ตัวนี้นะครับ
ก็คือเนี่ยไล่ตามเส้นมาคือตัวที่ 2นะครับ
ครับ
คือตัวนี้ครับ
พอมาเป็นอุปกรณ์ในชิ้นเล็กๆในบนมือถือแล้วมันเล็กมากเลยฮะ
ครับ ครับ อันนี้ก็คือต้องใช้อาจจะต้องใช้ ความทักษะนิดนึงหรือความ พยายามนิดนึงในการวัด
ครับผม
นะครับ การไล่วัดลายคือวัดอย่างนี้ครับแต่ถ้าวัดไม่ขึ้น
ครับ
สมมตินะครับผมวัดแล้วไม่ขึ้น
ครับ ครับ
สมมติผมวัดลาย VR5 ไม่ขึ้น
ครับ
นะครับ สมมุตินะครับ
ฮะ
สมมตินะครับ VR5 วัดไม่ขึ้น
ครับ
เราต้องย้อนกลับไปดูว่าในลาย VR5 ที่เราวัดนั้น มันคือตัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับนิดนึง สมมุตินะครับ VR5 ตัวนี้ครับ VR5
ครับ
VR5 ของเราคือตัวนี้สมมติเราวัดตรงนี้ที่เราวัดคือวัดตรงด้านปลายด้านนี้นะครับที่ C ตัวนี้
ครับ
263 กับขั้วแบตเตอรี่
ครับ
เราวัดไม่ขึ้นเราก็ต้องมาเช็คอีกว่า L 263เนี่ยขาดหรือไม่ นะเราก็ไปหาอีกทีว่า L 263อยู่ตรงไหน
ครับ
นะครับ อยู่ตรงนี้ครับเราก็มาเช็คกันเลยว่า L 263เนี่ยของเราเนี่ยขาดหรือเปล่า
อาจารย์ครับขยายนิดนึงครับ263นะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
263อยู่นี่นะครับ นี่คือขั้วแบตเตอรี่นะครับ นี่มี C อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ด้านล่างนะครับ อยู่ตรงกลางของ C พอดี
ครับ ครับ
แล้วก็ดูของจริงนะครับ ที่ของจริงเนี่ย L 263อยู่ตรงไหนนี่ครับ ตัวตรงกลางนี่ครับเห็นไหมครับนี่คือตัว L
ครับ
นะครับ เราก็วัดที่การวัด L ทำไงครับก็ตั้งคูณ1นี่แหละครับแล้ววัดได้เลย
ครับ อืม
ถามว่าต้อง adjust zero ไหม
ครับ
นะครับถ้ามิเตอร์เราจะลอง adjust zero ดูก็ได้แต่จริงๆนะครับเราก็ดูแค่ว่าเข็มขึ้นไม่ขึ้น
อืม
เพราะว่า L เนี่ยเราวัดแค่ว่าขดลวดมันขาดหรือช็อตรอบไหม
ครับ
ถ้าช็อตรอบมันกลายเป็นศูนย์
อืม
ถ้าขาดก็คือ วัดไม่ขึ้น
นิ่งไปเลย
ในกรณีนี้เราสมมุติว่าเราวัดแล้วที่ปลายของ VR5 แล้วมันไม่ขึ้นน่าจะเป็นเรื่องของ L ขาดมากกว่าช็อตเราก็ลองทำการวัดได้เลยครับเวลาวัดนะครับก็วัดคร่อมไปเลยไม่ต้องสนใจเรื่องขั้ว
ครับผม ฮะ
เพราะว่า L ไม่มีขั้วมี2 ขาแต่ไม่มีขั้วลองวัดดูนะครับ
อืม
สมมติวัดลงไปปุ๊บ
ครับ
ครับขึ้นไหมครับ สมมติไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า
ไม่ขึ้นเลยครับอาจารย์ครับ
ครับไม่ขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ขึ้นอย่างนี้แสดงว่า L ขาด
อื
ถ้า L ขาดอย่างนี้เราก็ทำไมครับต้องหาตัว
ม
L นี่นะครับจากบอร์ดอื่นมาเปลี่ยน
อืม
นะครับพอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ลองวัดใหม่อีกครั้งหนึ่งคือวัดจากขั้วบวกนี้
ครับ
ไปที่อะไรครับที่ C
ครับ
นะ263ดูอีกครั้งว่า VR5 นั้นลายมาหรือยัง
ครับ
ถ้ามาวัดขึ้นโอเคครับลองจ่ายไฟแล้วลองทดสอบได้
แสดงว่า ซ่อมผ่าน
ครับซ่อมผ่านครับ
นะครับผมนี่คือการเช็คลายทางเดินของไฟนั่นเอง
ครับผม
ในกรณีที่ไฟไม่เข้านะครับ
ครับผม
เรามาดูอีกลายนึงแล้วกันครับอาจารย์ครับก็บอกว่าลายของไมค์นอกจากที่เราเช็คในส่วนของไมค์เนี่ยไม่มีปัญหาละ
ครับ
เช็คลายไมค์มีด้วย อืม
จริงๆการเช็คลายไมค์ลายลำโพงเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับมีวิธีการที่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือง่ายๆ
ครับ
ถ้าเราดูนะครับเนี่ยจากวงจรนะครับตัวนี้คือลำโพงไมค์ นะครับลำโพงและไมค์นะครับขออนุญาตยกข้ามตัวสีเล็กข้ามนี้เพราะมันมี
ครับ
amplifier อยู่
ครับ
ถ้าดูที่ไมค์และลำโพงนะครับทั้งหมดวงจรวิ่ง แล้ววิ่งไปหาตัวนี้คือ UEM
ครับ
นะครับตัว UEM คือตัว IC นะครับ นี่นะครับตัว UEM เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ในตัว IC UEM ก็คือมีวงจร
ครับ
การที่มีวงจรอยู่ภายในก็แสดงว่าต้องมีค่าความต้านทานของวงจรภายในอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นในการเช็คนะครับหรือการทดสอบลายของไมค์หรือลำโพงเนี่ย
ครับ
มันมีวิธีการง่ายๆนะครับอย่างที่ผมจะ contact ลำโพงนี้เลยครับ
ครับ
อันนี้เป็น contact ของลำโพงอยู่ในนี้ครับ
ครับ
วิธีการก็คือให้ตั้งมัลติมิเตอร์ที่คูณ 10นะครับคูณ1ก็ได้นะครับแต่บางทีอาจจะไม่ขึ้น
ครับคูณ10 คูณ10 แล้วนะฮะ
ลองตั้งคูณ 10นะครับ
คูณ10แล้วนะครับตัวนี้
แล้ววัดไปที่ contact จิ้มไปเลยครับ
ครับ
ถ้าเราจิ้มอย่างนี้นะครับแล้วนะครับ
ครับ
เข็มมิเตอร์ขึ้นอย่างเงี้ย
ครับนี่
ลายดีครับ
อืม
ลายดีครับ
ครับ
ถ้าวัดไม่ขึ้นเป็นเรื่องของลายขาด
ครับอันนี้เป็นลายอะไรฮะอันนี้
อันนี้ลายลำโพงครับ
ลายลำโพง
อันนี้เป็นของลำโพง
ครับ
นะครับถ้าลายไมค์อยู่ด้านหลังนะครับ
ครับ
ด้านหลังนี้นะครับ
อืม
อันนี้เป็นลายไมค์
ครับ
เห็นไหมนี่คือลายไมค์
ครับ
ไมโครโฟนเนี่ยครับทีนี้ไมโครโฟนเนี่ยเวลาเช็คลายก็ง่ายๆครับก็คือวัดคร่อมไปได้เลย ตั้งมิเตอร์ที่คูณ 10แล้ววัดไปเลยครับ
ครับ
ทำการจิ้มลงไปนะครับแล้วดูเข็ม ขึ้นไหมครับ
เข็มนิ่งจังเลยครับอาจารย์ครับ
ขึ้นครับนี่ครับนี่ปุ๊บเข็ม
อ๋อขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึง
ขึ้นนิดนึงครับอิมพีแดนซ์จะสูงกว่าอิมพีแดนซ์คือค่าความต้านทานจะสูงกว่า
อืม อื
ถ้าวัดแล้วขึ้นอย่างนี้นะครับแสดงว่าลายดีครับ
ม อืม
นะครับถ้าลายดี
ครับ
ไม่ต้องไปเช็คลายครับ
ครับ
ไม่ต้องเช็คเลย
ไม่มีปัญหา
แต่สมมุติว่าถ้าวัดไม่ขึ้นเราก็ต้องมาต้องเช็คลายคราวนี้ตอนนี้ต้องเช็คลายแล้ว
ครับ
นี่ถ้าจะเช็คลายก็ต้องมาดูอุปกรณ์นิดนึงว่าอุปกรณ์ที่เรามีอะไรบ้างในแต่ละลาย
ครับ
นะครับสมมุติลายไมค์นะครับขออนุญาตดูวงจรนิดนึงครับถ้าดูจากวงจรนะครับ มีไมโครโฟนใช่ไหมครับมี C ต่อคอมอยู่
ครับ
ตัวนี้เป็นเหมือนปรับค่าอิมแดนของตัวไมค์
ครับ
นะครับไมค์เสียงดีไม่ดีก้องไม่ก้องยังไงแล้วแต่ตัวนี้ไม่ค่อยมีผลกับการทำงานนะครับในการทำงานของสัญญาณเนี่ยสัญญาณจะวิ่งมานะครับผ่าน L513
ครับ
แล้วก็มาผ่าน R153 นะฮะ R153 เนี่ยถ้าเราสังเกตดูวงจรนะครับ R ตัวเนี้ย เขียนว่า R153 แต่เห็นไหมนี่สัญลักษณ์ของ R นี่ก็สัญลักษณ์ของ R แต่วงจรเขียนว่า2คูณ 2K2 นะครับคำว่า2คูณ 2K2 คือค่า R เนี่ยมีค่าเท่ากับ 2.2 กิโลโอห์ม
ครับ
แต่2คนนี้คือมี2ตัวติดกันครับ
อืม
เป็น R twin
ครับ
นี่ R แฝดเหมือนปาท่องโก๋เลยครับ
อืม ครับ
เป็น R 2ตัวแต่มีค่าตัวละ
ครับ
2.2 กิโลโอห์มแต่ตัวมาติดกัน
อืม
เพราะฉะนั้นในวงจรเขาจะเขียนว่า2คูณ
ครับ
ด้วยค่าของอุปกรณ์
ครับ
ไม่ใช่ว่า2กิโลโอห์มแล้วคูณ2นะไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เป็น R 2ตัว
ครับ
ที่มาต่อติดกัน นะครับ
อืม
จากนั้นถ้าเราดูสัญญาณอีกทีก็คือผ่าน C 159 153 แล้วก็วิ่งไปที่ตัว UVM เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงอุปกรณ์ที่เราหรือจะเช็คลายได้นะครับ ตัวสุดท้ายเลยจากต้นทางคือ contact ของ ไมโครโฟน นะครับ นี่ครับ จาก contact ของไมโครโฟน
ครับ
ตัวสุดท้ายที่เราจะเช็คได้คือ C ตัวนี้ครับ
อืม
นะครับแต่ในเบื้องต้นเราอาจจะทำการเช็คตัวนี้ก่อนได้ครับ L513 แล้วก็ R153 ก่อนว่าดีหรือเปล่า
อืมเข็มกระดิกไหม
ครับ
ครับ
R ก็คือวัดแต่คราวนี้ต้องอ่านค่า
ครับ
แต่ L นะครับวัดแต่มันต้องอ่านค่า
อืม
นะครับ ที่ต่อมาครับมี
ครับ
L153 แล้วก็ R513
ครับ
เอาโทษที153 เหมือนกันนะครับเป็น R และ L
ครับ
เราก็มาหาในวงจรเลยครับว่า L ตัวนี้และ R ตัวนี้อยู่ตรงไหน
อืม
ไปดูที่ผังด้านหลังครับเป็นที่แล้วบอร์ดทีนี้ถ้าเกิดในของคู่มือศูนย์จริงๆเนี่ยนะครับจะมีอยู่หน้าหนึ่งตรงนี้เห็นไหมครับ
นะครับ
เขาจะมีตำแหน่งการวางอุปกรณ์ของทั้งวงจรไว้ให้เรียบร้อยเลย
อืม
นะ R153 นะครับเรามาหากันว่า R153 อยู่ตรงไหนนะครับ R153 ฮะตำแหน่ง N7
ครับ
เห็นไหมตำแหน่ง N7 คือตำแหน่ง
ขยายเลยครับอาจารย์ครับขยายเลยครับเอาละฮะ
R153 นี่คือโค้ดของอุปกรณ์ที่เราต้องการหา
ครับ
N7 คือตำแหน่ง
ครับ
นะครับนี่เรามาดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตย้อนนิดนึง ที่ตัววงจรเห็นไหมครับจะมีคำว่านะครับ1 2 3 4 5 ตัวเลขและตัวอักษรไม่ให้
อืม
เราก็หาเหมือนแมทริกครับหาแนว row และคอลัมน์
แล้วก็มาชนกันตรงกลางตรงไหน
ครับ N7 ครับ
อ๋อข้างล่างเป็น
นี่ครับ
N ก่อนลากขึ้นมาเป็น 7
ครับแล้วก็7นะครับ N อยู่นี่นะครับ N
ตรงมาขึ้นมาปั๊บตรง 7ครับก็อยู่แถวๆตรงนี้
แล้วก็ 7นะครับ แล้วเรา นี่ครับ นี่ครับ R153 เจอยังครับ
อ๋อ
มันอยู่ในกล่องบล็อกนี้ เพราะฉะนั้น
ครับครับครับ
ถามว่าวงจรอุปกรณ์ในมือถือเนี่ยมีเยอะนะครับแต่ไม่อย่าไปตกใจครับไม่ใช่หายาก
ครับ ครับ เขาทำให้เรา รู้แล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะฮะ
นี่ครับคือนี่คือลักษณะของวงผังวงจร
ครับอืม
มีทำให้เราดูง่าย
ครับ
ผังวงจรทำมาเพื่อให้ช่างซ่อมง่ายขึ้น
อื
เราเจอแล้วครับ
ม ครับ
R153 เจอแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงทีนึง
ครับ
อีกตัวนึงที่เราต้องการหาคือ L153
ครับแล้วก็ไล่ดูดิฮะ
นะครับ ก็จริงๆก็ย้อนกลับไปที่หน้านะครับตำแหน่งเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ย้อนไปนิดนึงนะครับ L153
นี่ L ครับ
นะครับ L153 เนี่ยฮะ
153อยู่ที่ S4
ตำแหน่ง S4
ครับ
นะครับย้อนนิดนึงครับ S4 ครับ S
S ขึ้นไป
แล้วก็ 4 นี่ครับ
4 อยู่บริเวณนี้
L153 เจอแล้วครับ
โอ้ง่ายครับอย่างนี้ง่ายครับ
ง่ายไหมครับ
ครับสนุกด้วยฮะอันนี้เริ่มสนุกแล้ว
ครับ คือพอมีอย่างนี้ปุ๊บ
ครับ
ช่างจะไม่ต้องมาเสียเวลาในการไล่หาตำแหน่งอุปกรณ์ว่าอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นถามว่ามีวงจรง่ายขึ้นไหมครับ
อืม คือประมาณว่าไม่ต้องไปจิ้มมั่วสันนิษฐานมั่วไล่จิ้มไปทีละจุดจุด
ครับ
นี่คือตรงประเด็นเลย
ครับ
ครับ
สมัยก่อนมีแค่ตำแหน่งไม่มีอย่างนี้นะครับ มีแค่รูปผังเป็น
ครับ
layout ของวงจรให้
อืม
ว่าวางตำแหน่งไหนยังไง
ครับ
นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มี
อืม
ทำให้เราง่ายขึ้น
ครับ
ลองวัดเลยครับ
ครับ
เราลองวัด L ก่อน
ครับ
L นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาต
อันนี้เทียบจากบอร์ดจริงเลยนะฮะ
บอร์ดจริงนะครับ L153 ครับ อยู่ตรงมุมนี้นี่ครับ ตัวนี้ครับ
ครับ
เห็นยังครับ
ครับ
ตัวนี้ครับ L153 ตัวดำๆนี่นะครับ ปรับมิเตอร์มาที่คูณ1นะครับ
ครับคูณหนึ่งครับ
ครับ แล้ววัดที่ L ได้เลยครับ L153 ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ วัดคร่อมเลยครับ
ครับ
วัดปุ๊บ ขึ้นไหมครับ
เข็มขึ้นครับ
เข็มขึ้นครับ ดีครับ
อาจารย์อีกทีครับอีกทีครับ
นี่ครับ ตัว L นะครับ ด้านข้างคือ C ตรงนี้คือ L ครับ
ครับ ครับ
L153
เข็มขึ้นครับ
เข็มขึ้นไหมครับ
ครับ
นะครับ
อันนี้บอร์ดดีนะครับอาจารย์เช็คอะไรก็ขึ้นส่วนใหญ่นะ
ครับ เป็นบอร์ดดีครับ
ของดีนะครับอันนี้ของดีนะฮะ
ครับ อันนี้ขึ้น แต่ถ้าวัดแล้วไม่ขึ้นแสดงว่า L ขาด
ครับ
นะครับ
นะครับ
โอเคนะครับ
ครับผมเอาอีกสักอย่างหนึ่งแล้วกันครับอาจารย์ครับอันนี้เป็นคร่าวๆนะฮะของลายพวกลำโพงพวกไมค์อะไรแบบนี้
ครับ ครับ
แต่ที่มีปัญหาบ่อยๆแล้วคนเป็นเยอะมากกับโทรศัพท์มือถือที่เป็นแบบปุ่มกด
ครับผม
คือปุ่มกดเนี่ยมันกดไม่ค่อยติด
ครับผม
นี่กดเบอร์1ได้สมมติว่าเบอร์089แล้วจะ1เอ๊ะ 1ไม่มา
ครับ คือปุ่มกดจริงๆเนี่ยนะครับ จริงๆ เป็นลักษณะของวงจรเป็นเหมือนแมทริก
ครับ
คือมีการ control ด้าน row และคอลัมน์ มีชุดในการสั่งการเป็นชุดๆ
อืม
อาจจะชุดหนึ่งอาจจะมีปุ่มกด 3 ปุ่มหรือ 4 ปุ่มหรือ
ครับ
5 ปุ่มแล้วแต่การทำงานของแต่ละวงจร
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเราดูวงจรนะครับ ขออนุญาตดูวงจรนิดนึง
มาดูวงจรกันครับ
ครับ ดูวงจรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างอันนึงก็ได้ เห็นไหม มี contact ด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นคอลัมน์ อันนี้คอลัมน์ อันนี้เป็น row เห็นไหมครับ ด้าน row เนี่ยจะมีเบอร์ที่เบอร์หรือของปุ่มกดที่ติดต่อกันอยู่เช่นเบอร์
ครับ
3 เบอร์ 6 เบอร์ 9 และดอท sharp
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราวัดลายนะครับ เช่นเราบอกเบอร์ 6 กดไม่ได้
อืม
สมมติเบอร์ 6 กดไม่ได้
ครับ
เราต้องมาเช็คก่อนนะครับว่าลายของเบอร์ 6 เนี่ยมันอาจจะมีการขาดด้าน row หรือคอลัมน์
อื ม
ด้านใดด้านหนึ่งที่ขาด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวัดก่อนนี่เราไปดูว่าเบอร์6เนี่ยในชุดที่ต่อของเขานะครับ ในด้าน low เขามีปุ่มหรือกระลายที่ต่ออยู่คือเบอร์3เบอร์6เบอร์9และ sharp
ครับ
เมื่อเราก็วัดเบอร์6เนี่ยกับเบอร์3เบอร์9และ sharp เพื่อหาว่า line low ขาดไหม
อืมอืม
ลองดูนะครับ
ครับ
ปุ่มกดเบอร์ 3 ครับผม
ดูจะบอร์ดจริงนะครับอันนี้ของจริงเลยฮะ
ตรงนี้คือปุ่มกดหมายเลข
ครับ
3นะครับตามวงจรนะครับนี่3ตัวนี้คือเบอร์ 6นี่คือ
ครับ ครับ
9แล้วก็ sharp อยู่ตรงนี้ครับคือเรียงต่อกันเลย
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นเราก็เช็คความต่อเนื่องของวงจรว่าในด้าน low ที่ตามวงจรบอกว่าเบอร์3เบอร์6เบอร์9แล้วก็ sharp ต่อถึงกันแล้วก็วัดว่ามันขึ้นไหม
ครับ ครับ
นะครับลองวัดดูนะครับ จิ้มไปเลยครับด้านขาในนะครับ แล้วก็วัดที่นี่เบอร์3นะครับ แล้วก็จิ้มที่ขาของเบอร์6 ดูเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมครับขึ้น
ครับ เข็มขึ้นครับอีกทีครับ
ครับ เบอร์6นะครับ
ครับ
ขึ้นนะครับ
ครับ
เบอร์9ครับ วัดขึ้นไหมขึ้นแล้วก็ sharp ครับ
อืม ครับ
ขึ้นนะครับ
เพราะว่าเราสังเกตจากผังวงจรแล้วนะครับอย่างที่อาจารย์บอกว่า3 6 9แล้วก็ sharp เนี่ยคือมันเชื่อมเป็นเส้นเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับ
นี่คือชุดของเขาในด้าน low
อืม
นะครับต่อมาสมมติเราวัด low แล้วไม่ขาดเราต้องมาเช็คคอลัมน์ต่อ
ครับ ครับ
กลับมาดูที่วงจรนะครับ
ครับ
จากวงจรนะครับ <coughs> ที่เราบอกว่าเบอร์6ใช้ไม่ได้สักครู่นะครับ
ฮะ
เบอร์6เนี่ยนะครับต้องดูว่าด้าน low นะครับต่ออยู่กับ4ปุ่มนี้แต่
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหามาดูด้านคอลัมน์นะครับก็คือเบอร์6 5 4 up แล้วก็ send หรือกดปุ่มกดโทรออก
โทรออกครับ
นะครับ send นะครับ up up คือขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วปุ่มเบอร์4เบอร์5เบอร์ 6นะครับ
ครับ
แค่นี้เองครับเพราะนั้นเมื่อกี้เราวัด low
ครับ
ปุ่มอยู่ด้านใน
ครับ
พอเป็นคอลัมน์ปุ่มจะอยู่ด้านนอกครับ นี่ครับปุ่มด้านนอกคือด้านขอบนอกนี้ครับคือด้าน คอลัมน์ ขาในคือ
อืม
row
ครับ
เพราะนั้นเราวัดง่ายครับ
ครับ
ก็วัดต่อได้เลยครับเบอร์6ใช่ไหมครับ6 5จิ้มเลยครับ
ครับ
ขึ้นไหมครับ ขึ้นไหมครับ
นิดเดียวขึ้นนิดเดียวถือว่าขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์
ถ้าอย่างนี้แสดงว่าน่าจะมีปัญหา
อืมเพราะปกติอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์เช็คมันตีมาเกือบสุดเลย
นี่ครับ
อย่างนี้มัน
4ขึ้นครับ
ขึ้นครับนี่ถือว่าขึ้นครับ
5
ครับ
ออกขึ้นครับขึ้นขออภัย เดี๋ยวนะครับ ขึ้นครับ
ขึ้นครับ
ขึ้นครับโอเคครับไม่มีปัญหาครับ
ครับ
นี่ครับ เบอร์6นะครับ
ครับ
6 5 4นะครับ
ครับ อัพเซนนะครับอาจารย์
ครับเซนคือกดโทรออกได้ไหมครับ
ครับ
ปุ่มนี้ครับโทรออก
อืมขึ้น
ครับ up ขึ้นนี่ครับขึ้น
ขึ้นครับขึ้นครับ
ในกรณีนี้พอดีเป็นบอร์ดดี
ครับ
แต่ถ้าเป็นบอร์ดเสียก็คือจากเบอร์6นี่อาจจะวัดไม่ขึ้นในลายนี้ก็ได้อย่างกรณีนี้นะครับอาจจะเป็นอย่างเงี้ยวัดจิ้มไปเสร็จปุ๊บนี้จิ้มนี้เสร็จไม่ขึ้น
อืม ครับครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือใช้ลวดนะครับต่อลาย
ครับ
มาที่ตัวนี้
อืม
ได้เลยครับเสร็จแล้วครับ
ต่อจากลายตัวที่ดีๆอะฮะ
ครับ เพียงแต่ว่าในการต่อคือเราจากปุ่มที่เราใช้งานไม่ได้ต่อกับปุ่มไหนก็ได้ในชุดของเขาคือจากเบอร์6เราจะต่อกับเบอร์5หรือเบอร์4ก็ได้
สมมุติว่าเสียปุ่มเบอร์
เบอร์6 เบอร์6ครับคือตรงนี้เบอร์ 6ครับ
สมมติว่าเบอร์ 6 ตัวนี้เสีย นะครับแต่ว่าใกล้ๆเนี่ยดี
ดีครับคือเบอร์5 5และ4เขาต่อถึงกันอยู่แต่5กับ6ต่อไม่ถึงกัน
ครับ
แล้วก็ใช้ลวดนะครับต่อนี่เลยครับ ขานี่ครับ ขาด้านคอลัมน์ของเขาเนี่ยต่อถึงกันใช้ลวดเส้นเล็กๆครับ
อืม
ต่อได้เลยครับ
ครับโดยการใช้ตะกั่วปัดกีลงไปเลยแค่นั้นเอง
บัดกรีลงไป ใช่ครับ แค่นั้นเองครับ
นะครับโอ้อย่างนี้เวลากดปุ่มสัมผัสจะเหมือนเดิมไหมฮะ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ทีนี้แต่การบัดกรีเนี่ยต้องระวังนิดนึงคือต้องไม่ใช้ตะกั่วมากเกินไปเพราะถ้าตะกั่วมากเกินไปเนี่ย
ครับ
พอเราประกบ จอลงไปมันจะค้ำเพราะฉะนั้นในการบัดกรีต้องบัดกรีให้
ครับ
เล็กมาก
ต้องเนียนเลย
เนียนต้องเนียนครับต้องฝีมือ
นะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นง่ายๆ
ครับ
นะฮะอีกครั้งหนึ่งที่ถึงแม้ว่าเราจะเจาะลึกลงไปแล้วนะครับมาดูในส่วนของผังวงจรต่างๆเปรียบเทียบกับผังบอร์ดจริงๆแล้วก็บอร์ดจริงๆเลยแล้วก็มาวัดแล้วก็เปรียบเทียบกันเส้นทางของการเดินไฟต่างๆ
ครับ
นะครับวันนี้ก็เราก็ได้รู้แบบเบื้องต้นกันไปแล้วนะครับในครั้งต่อไปครับแน่นอนเรายังคงเจาะลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆอีกนะครับทำให้คุณนั้นสามารถเป็นช่างมือถือได้นั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณมากๆครับกับอาจารย์สิงห์ชัยครับขอบพระคุณครับ
ครับผม
ก่อนจากกันในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเช่นเคยครับภาษามือถือวันนี้เป็นคำว่า Android นี่ Android คืออะไรตอนนี้กำลังมาแรงเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วครับพบกับรายการคลินิกโฟนได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและอาจารย์สิงห์ชัยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ภาษามือถือ Android คือระบบปฏิบัติการสำหรับอุปกรณ์มือถือ ที่กำลังเป็นที่สนใจมากที่สุด ซึ่งไม่ใช่เพียงแต่โทรศัพท์มือถือเท่านั้น แต่ยังรวมถึงอุปกรณ์อื่น ๆ อีก เช่น แท็บเล็ต Android เป็นระบบปฏิบัติการที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Linux ซึ่งถือเป็นระบบปฏิบัติการที่มีความเสถียรมากที่สุดตัวหนึ่งของโลกค่ะ จุดเด่นที่สำคัญของ Android ก็คือเป็นระบบปฏิบัติการที่สามารถนำไปใช้งานได้ฟรี มีแอปพลิเคชันดีๆ ให้ดาวน์โหลดได้ฟรีอีกด้วย โทรศัพท์เครื่องแรกของโลกที่ใช้ Android ก็คือ HTC Dream ค่ะ